วไอตัวแสบไอตัวแสบมาแล้วดีเฮ้ยโอ้โห
คือ ตอนแรกอะผมเป็นหางมือสองมาครับหางกลมๆมาเลยคือผมผ่าสี่ส่วนคือฝั่งแบบนี้แล้วก็แบบนี้สี่ส่วน แล้วก็มาประกอบกันให้มันเป็นสองส่วนก่อน เพื่อที่เราจะทำตัว detail ตรงไฟตัวนี้ แล้วผมก็ตัดแบบกระดาษเพื่อที่จะวัดตัดตรงนี้ครับตัดกระดาษเสร็จแล้วผมก็มาตัดกับแผ่นเหล็กจริง แล้วตัวนี้ก็เป็นเบ้าไฟของตูดไฟของมันแล้ว แล้วผมก็เอามาสวมเข้าอีกทีหนึ่งแล้วก็เชื่อมครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสกู๊ปขึ้นมาครับ พอเป็นตีเป็นสกู๊ปเสร็จแล้ว ผมก็เก็บเหล็กเส้นอีกทีหนึงเพื่อให้เป็นความเรียบร้อย ไอ้พวกนี้ก็จะเก็บเป็นเหล็กเส้น ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเหล็กเส้น คือถ้ามองชัดมันจะเป็นเหล็กสองเส้นประกบกันครับตรงนี้ครับมันจะเป็นแบบ detail เล็กๆถ้าสังเกตครับ
โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรถที่ได้รางวัล Best of Show ของงาน Bangkok Hot Rod Custom Show 2024 นะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้าของรถทั้งสองท่าน รบกวนแนะนำตัวครับ น้องตาลก่อนฮะ
สวัสดีค่ะมลราพิมพา ชื่อเล่นชื่อตาลค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับผมปื้ม Little Boy Cycle ครับ
ก่อนที่จะเข้าตัวรถพี่ขออนุญาตถาม background ก่อนปื้มจุดแรกเลยอะเอางี้ดีกว่าเติบโตมาในสังคมแบบไหนทำไมถึงมีความสนใจในพวกรถ custom
คือผมเติบโตมาตั้งแต่ผมเกิดมาคือพ่อผมก็เริ่มทำรถแล้วแล้วคือผมโตมากับรถอะครับ คือบางทีผมไม่ได้ไปอู่อย่างเงี้ย คือลุงผมก็จะเปิดแบบรายการของ American Chopper ให้ดู แล้วทำให้ผมแบบหลงใหลแล้วซึมซับมาครับ
จำพวกของรถที่ซึมซับมาตั้งแต่ทีแรกก็คือเป็นการทำรถ custom เลย
ใช่ครับ
ทีนี้มาคิดว่าอยากจะออกไอเดียในการทำรถตอนไหนอะน้อง
ออกไอเดียคือตั้งแต่ประมาณปวชครับ
เริ่มต้นออกไอเดียคือทำรถแข่งเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็คือเป็นรถที่ ชาวต่างประเทศเขาให้ผมคิดว่าอยากทำแบบไหน แล้วผมก็ได้คิดค้น ทำขึ้นมาเป็นคันแรกครับ
โอกาสในการที่มีรถคันนึงละกันใช่ไหมเข้ามาให้น้องทำ
ใช่ครับ มีโอกาสที่เขาซื้อรถมาคันหนึ่งแล้วเขาแบบอยากทำรถ
อ่าฮะ
แต่ตอนแรกอะไม่ได้คิดเลยว่าจะเอาไปประกวดด้วย แต่พอดีมันมีงานเข้ามา งานประกวดเข้ามาผมก็เลยเอารถไปลงดูครับ
เหมือนแบบว่า มี ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง
ใช่ครับ
เอารถมา
ครับ
แล้วก็เฮ้ยออกไอเดียอยาก custom อะไรไงตามใจของปื้มเลย
ใช่ครับ
แล้วในจุดนั้นก็คือไอ้เรื่องการเอาเข้าประกวดก็ เป็นพนักงานผลพลอยได้
ใช่ครับ
ตอนนั้น เป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
เป็นรถ Royal Enfield Bullet 500 ครับ
โจทย์ที่คิดในการทำรถคันนั้นทีแรก หาไอตัว reference การทำจากไหนอะไรยังไงบ้าง เท่าที่จำได้
เท่าที่จำได้ก็ดูต่างประเทศครับ ดู inspiration ของต่างประเทศ คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้ลึกหรือว่า อะไรขนาดนั้นครับ ผมก็ดูว่ามัน ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบแบบไหน
แต่ว่ามันก็ต้องมี ค่อนข้างหลายส่วนอย่าง เอาเครื่องเป็นหลักเลยไหมหรือว่าสร้างจากเฟรมหรือว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า โจทย์ในการทำไอตัว Enfield คันนั้นเนี่ย เริ่มต้นยังไง
คือคันนั้นก็ไม่ได้ใช้เฟรมเดิมเลยครับ คือใช้แค่เครื่องลูกหนึ่งแล้วก็ยิงหลังแข็งใหม่ มีท่อนหน้าเฟรมเดิมครับ แล้วก็ที่เหลือก็สร้างใหม่หมดเลยครับ
ซึ่งในตอนนั้นคือเอา reference จากที่เราเคยดูเป็นหลัก
ใช่ครับ
แล้วก็ออกไอเดียในการให้เข้ากับตัวรถ
ใช่ครับ
พอจะบอกชื่อสำนักหรือว่าชื่อ ต้นแบบจากที่ไหนอะไรยังไงบ้างไหมครับว่ามีตัวของแรงบันดาลใจมาจากไหน
คือตอนนั้นผม ยังไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นนะครับ
เห็นปุ๊บก็เอามาลองทำดูเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลย
ใช่ครับ คือตอนนั้นน่ะคือผมไม่ได้ทำเองครับ
แล้วครับ
ผมแค่ออกไอเดียว่า
อ๋อ
ต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับ
แล้วเราก็เอาโจทย์ไปให้ทางทีมช่างเขาทำ
ใช่ครับ
ทีนี้ คันนั้นมันไม่ได้จบที่เอามาทำโชว์เฉยๆ เอาไปร่วมประกวดด้วย
ครับ ครับ
เล่าให้ฟังทีว่าได้ รางวัลอะไรที่ไหนมาบ้าง
ได้รางวัลจาก BMF ครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ได้ของเกรดต่างชาติครับ ที่ญี่ปุ่นครับ
อันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ในการออกไอเดียที่จะทำรถ custom ด้วยตัวเองขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วทีนี้คือจับอุปกรณ์เริ่มออกแบบทำเองเป็นเรื่องเป็นราว อีกนานแค่ไหนหลังจากนั้น
คือ ก็สักพักหนึ่งเลยครับ เพราะว่า ปกติผมไม่ได้ทำรถแบบทั้งคันขนาดนี้ครับ เพราะปกติส่วนมากผมจะ ก่อนหน้านี้ผมจะทำ part อะไหล่เอามาขายครับ ออกแบบ part อะไหล่แล้วก็เอามาขาย
คือในส่วนของเขาเรียกว่าไงครับ hobby ของน้องก็คือก็ออกแบบพวกชิ้นส่วนด้วยพวกหางหลังพวกแฮนด์พวกอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับ แต่ตอนนั้นที่ผมทำขายผมออกแบบพวกพักเท้า แล้วก็เป็นพวก dog bone ที่ผมทำขายครับ
ก็จะทำเป็นออกแนวประมาณเป็นเซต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 ขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็ปล่อย
ใช่
ทีนี้ สมมุติว่าถ้าพี่เป็นเด็กยุคเดียวกันพี่อยากรู้ว่าความชอบของเราอะทำไมมันถึงแบบว่าชัดเจนกับทางนี้เราเสพงานยังไงหรือว่าทำไมเราถึงมุ่งแบบว่า มาทำรถ custom ตั้งแต่อายุเท่านี้
คืออย่างที่ว่าครับผมโตมากับรถ custom แล้วผมก็ได้ซึมซับมันมา แล้ววันหนึ่งผมก็ได้มาทำ
อาจจะเทียบถ้าเทียบกับคนที่ไม่ได้มีโอกาสในการอยู่ในอู่แบบนี้เหมือนกันเขาอาจจะหาโอกาสยากหน่อยในการที่จะเขาเรียกว่าไงเริ่มมีไอเดียแล้วก็มาทำเลย
ใช่ครับ
แต่ในส่วนของปื้มคือคิดปุ๊บได้ทำเลยพอมาถึง ไอตัวของโปรเจกต์นี้จุดเริ่มต้นโปรเจกต์ดีกว่าพี่ถามในส่วนของน้องตาลก่อนคันนี้ทำไมอะไรมันคือจุดเริ่มต้นในการที่จะทำให้เอ้ยทำรถมาร่วมเข้าแข่งขันในตัว Hot Rod ดีกว่า
ก็คิดว่าอยากลงแข่งก็เลยทำค่ะ
น้องตาลมีความชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องไอ้รถพวกนี้มาก่อนบ้างเกี่ยวกับไอ้น้องปื้มไหมหรือไม่เกี่ยวเลยเป็นความชอบส่วนตัวของเรา
หนูชอบมาก่อนแล้วถึงมารู้จักเขาค่ะแต่หนูไม่ได้ลึกเท่าเขา
อ๋อ น้องตาลมีความชอบยังไงเคยทำเคย ศึกษาอะไรกับพวกนี้มาแล้วบ้างลองช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อย
เมื่อปีที่แล้วที่มีงาน Hot Rod ก็ เห็นรถคันแดงค่ะหนูก็ ชอบได้แรงบันดาลใจจากอันนั้นทำสกู๊ปอะค่ะ แล้วก็ ไปญี่ปุ่นอีกก็ได้ แรงบันดาลใจอีกแล้วก็ พอต้นปีก็มาคุยกับเขาว่าแบบอยากลง Hot Rod หรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
พอไปเขาเรียกว่าไงดูงานทั้งไทยทั้งนอกด้วยทีนี้เริ่มมี
ใช่ครับ
inspire แล้วว่าเราควรจะต้องทำรถคันหนึ่งขึ้นมาแล้วล่ะและทีนี้พี่อยากจะลงในแต่ละ detail เลย ว่าเวลาที่หนูคิดว่าหนูจะสร้างรถขึ้นมาคันหนึ่งแล้วปุ้งเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยในการที่จะสร้างรถเนี่ยเอาตรงไหนเป็นหลักก่อนแล้วก็ไปหาตัวของ reference ในแต่ละจุดยังไงบ้างเช่นเบาะไฟท้ายแฮนด์หรือว่าอะไรพวกนี้จุดเริ่มต้นเลยในการที่จะสร้างรถขึ้นมาอย่างเงี้ยไปเอา checklist ที่เป็นตัว reference ยังไงบ้าง
ส่วนผมก็จะ ดูที่เครื่องยนต์ก่อนครับว่าเราจะใช้เครื่องยนต์อะไรในการทำรถ custom คันหนึ่ง
ซึ่งรถคันนี้เป็นของ น้องตาลคนที่เป็นเจ้าของรถจริงๆ เจ้าของโปรเจกต์จริงๆคือในส่วนของน้องตาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคทีนี้พอเริ่มไปหาตัวของ reference แต่ละจุดไปเขามาครับออกแบบเริ่มต้นออกแบบไงบ้างตั้งแต่มีเครื่องตั้งขึ้นมาปุ๊บเงี้ยทำงานไงต่อไปบ้างสร้างเฟรมยังไง
คือเฟรมตัวเนี้ยผมได้มามือสอง แล้วผมก็มาต่อเติมเองครับ แล้ว ไอ้พวกชุด body อะไรเงี้ยผมก็ ส่วนตัวผมอะผมชอบ ดูงานต่างประเทศดูพวกบอลฟรีอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็ ลองว่าเอ้ยเราจะเอาถังแบบไหนดีแบบไม่อยากเหมือนใครอยากให้มันเป็นตัวตนของเจ้าของรถผมก็เลยคุยกันสองคนว่าเอาแบบไหนแล้วเราก็ลองวาดสเก็ตขึ้นมาครับ
น้องตาลมีไอเดีย ในการที่จะเอามาหยิบมาให้ในส่วนของปื้มทำก่อนเล่าให้ฟังทีว่ามันมีตรงไหนบ้างที่ หนูเป็นคนออกแบบมา
เขาตอนคุยกันตอนที่ให้ ออกแบบอะค่ะเขาให้ลองวาดลองหาเล็บมาว่าจะเอาแบบไหนพวก ถังพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะให้หนูลองวาดมา แล้วแบบพวก ท่ออะไรพวกเนี้ยว่ามันทำได้ไหมประมาณเนี้ยค่ะให้วาดมาเป็นอันๆๆๆให้เขาดูแล้วก็มาคุยกันมาปรึกษากันว่าอย่างนี้มันทำได้ไหม ประมาณเนี้ยค่ะ
จะรู้ว่าได้หรือว่าไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นโครงรถขึ้นมาก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้มันมีจุดไหนบ้างที่มันไม่เป็นไปอย่างที่คิด
มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันก็ปรับไปเรื่อยๆจนมาได้แบบเนี้ยค่ะ
หมายความว่าตอนที่มาจากแบบแล้ว ขึ้นแล้ว มันมีตรงไหนที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไป
ค่ะ
ไอตัวแบบเนี่ยคือร่างขึ้นมาให้เป็นแค่ pattern ก่อนพอมาทำงานจริงปุ๊บช่างเห็นตัวของปัญหาแล้วว่าต้องทำแบบนี้ก็คุยกันทีนี้ในส่วนของการเริ่มต้นแบบกลับขึ้นมาเป็นโครงได้เนี่ยใช้เวลานานไหมน้อง
ก็ใช้ระยะเวลาคันเนี้ยทำทั้งคันอ่ะผมใช้ระยะเวลาประมาณ2 เดือนกว่าครับแต่ก็ทำแค่ตอนเย็นครับแล้วก็วันอาทิตย์
เพราะที่เหลือต้องไปเรียนเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าแล้วก็เวลาที่แบบบีบจำกัดมากผมก็ ในส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยแบบ พอใจในคันนี้เท่าไหร่อยากให้มันออกมาที่ดีกว่านี้ครับ
ไม่พอใจยังไง
ก็แบบจุดเล็กๆอะครับ
ครับ
บางทีคนอื่นอาจจะไม่ได้มองอะไรเงี้ยแต่ผมแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบที่แบบเนียบพอสมควรครับ
คันนี้เริ่มต้นมามีเครื่องกับเฟรมที่พูดอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ทีนี้หาของแต่ละอย่างมาใส่ยังไงบ้างเริ่มที่ท่อแล้วก็ตัวของคาบูก่อนละกัน
ก็คือส่วนตัวผมอะสองคนอะคือผมชอบรถไทอัมรถอังกฤษไอ้คาบูอะครับผมใช้เป็นของอังกฤษครับเป็นของพวกรถไทอัมครับแต่เป็นเครื่องญี่ปุ่น
ครับ แล้วท่อนี่คือมีอะไรต้องออกแบบใหม่บ้าง
ท่อนี้ผมอันนี้มันเป็นคอแบบอารมณ์แบบ feel แบบรถไทอัมเลยครับ
เพราะฉะนั้นในพวกจุดยึดอะไรพวกนี้คือพอเอาท่อมาวางแล้วเราแค่สร้างมันให้มารับกันเฉยๆแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
แล้วก็มีอันไหนบ้างที่สร้างขึ้นมาเพื่อคันนี้เลย
ก็น่าจะเป็นพวกชุด body ของถังที่มันติดเฟรม ชุดเบาะชุด บังโคลนอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่สร้างมาเพื่อคันนี้ครับ
แล้วอย่างพวกไฟหน้าพวกแฮนด์หรือพวกอะไรพวกนี้นี่คือเวลาทำงานนี่คือเซตกี่ทีหรือว่าหาของมาใส่ได้เลย
คือไฟหน้าส่วนมากคือถ้าเป็นรถประกวดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากเขาจะใช้ของพวกรถยนต์ของรถอเมริกันที่เป็นแบบรถเก่าแล้วก็เอามา adapt ใช้ในรถมอเตอร์ไซค์อีกทีหนึ่ง
น้องตาลมีส่วนในการช่วยหาของมาใส่รถคันนี้ยังไงบ้างครับ
พวกคาบูพวกไฟหน้าอะไรพวกเนี้ยค่ะมีซื้อเก็บมาก่อนแล้วมันก็เลยไม่ได้ซื้อเยอะส่วนพวก ออกแบบพวกฝาถังอะไรเงี้ยค่ะหนูเป็นคนออกแบบแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คุยคุยกันนะคะเพราะหนูไม่รู้ไงว่ามัน ยังไงเวลาออกแบบก็คุยกับเขาว่ามันยังไงค่ะ
คือเวลาออกแบบอะ เราออกแบบมาแล้วแต่พอเวลาติดตั้งจริงมันอาจจะต้องมีไอ้ปัญหาอะไรยังไงหรือติดตั้ง
ค่ะก็ต้องถาม
ใช่
ตรงกับ mounting หรือเปล่าก็ต้องมาถามช่างอีกทีนึงโดยรวมแล้วคันนี้หนูได้อะไรที่ตรงตามกับใจหนูบ้าง
เขา ค่ะ ได้ตรงตามใจหนูเหรอก็ประมาณ 90%เลยค่ะ
มีอีก10%เนี่ยตรงไหนที่หนูไม่พอใจ
ข้างหน้าหนูอยากได้เป็นสปริงเกอร์มากกว่าจะเป็นไฟ มากกว่าจะเป็นแบบแค่สองดวง
อ่าอ่า
ค่ะ ตอนแรกคุยกันสีว่าเราจะ แปะแผ่นเงิน
ใช่ครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ทัน
อืม
คือสีอันเนี้ยผมมีเวลาให้ช่างสีอะแค่7 วัน ตอนแรกอะผมจะยิงเป็นเม็ดทั้งคัน แล้วก็มีแปะแผ่นเงินครับ แต่ ทุกอย่างก็ได้ตัดออกไป เพราะว่า เวลามันจำกัด
มันถึง เวลาแข่งแล้ว
ใช่ครับ
สมมุติว่าถ้ามีช่วงเวลาอีกสักเดือนหนึ่งจะทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ทำเครื่องครับทำเก็บเสื้อใหม่ให้มันเงากว่านี้ แล้วก็ผ่าแข้งออกมาทำให้มันเงาแบบวิ้งวิ้งเลยครับ แบบพวก งานบอลฟรีอะไรเงี้ยครับที่แบบต่างชาติเขาทำกัน
น้องตาลน่ะสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีช่วงเวลาเพิ่มเติมจะทำอะไรกับคันนี้บ้าง
หนูอยากทำสีให้มันเสร็จๆไปค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ
ก็มันยังไม่พอใจ ยังไม่ได้ตามที่คิดไว้อะค่ะ
พี่ก็เลยถามต่อว่า คันนี้ หลังจากนี้จะมีทำอะไรเพิ่มเติมกับเขาอีกบ้างหรือว่าพอแล้ว
พอเวลาเราไปประกวดแล้วอ่ะคือพอผมกลับมาผมก็เริ่มแบบ มีกำลังใจในทำการทำคันอื่นมากกว่าคันเดิมแล้ว ผมก็เลยอยากเก็บมันไว้แบบนี้แล้วไม่จะทำต่ออะไรแล้วครับ
เริ่มโปรเจกต์ใหม่ดีกว่า
ใช่ครับ
ในฐานะของ คนที่เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งในการที่จะทำรถเข้าประกวด การทำรถประกวดหนึ่งคันเนี่ย มันต้องคำนึงถึงอะไรบ้างเนาะ
ในส่วนตัวผมอะคำนึงถึงการเก็บสายไฟหรือว่าความสะอาดของรถครับ
แล้วเวลาที่มีกรรมการ อันนี้ขออนุญาตนะ จากต่างประเทศหรือว่าจากอะไรมาพวกนี้ ปื้มว่าเขามีแบบว่าเกณฑ์ไหมว่าควรจะต้องทำจุดไหนให้มันเป็นยังไงให้เข้าตายังไงมันถึงจะได้คะแนน
ผมมองว่าแล้วแต่กรรมการนะครับบางทีกรรมการอะเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบอย่างที่เราชอบก็ได้ เพราะตอนที่ผมทำอะผมก็ไม่ได้หวังเลยว่าเขาจะชอบรถผม ผมหวังว่าตัวเองพอใจกับ การทำผลงานชิ้นนี้ออกมาครับ
แล้วแบบเนี้ย มันต้องแบบว่าไปยึดตามไอ้ของ reference ของเมืองนอกไหมถ้าเราจะทำรถสไตล์นี้ขึ้นมาคันหนึ่ง เราควรจะต้องมี เขาเรียกว่าไงอะครับรถตามต้นแบบสำนักนู้น ทรงเครื่องต้องตามไอ้สำนักนี้หรือ ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็นครับ เพราะว่า อย่างทรงแบบประมาณเนี้ยคือ ส่วนใหญ่อะเขาจะเป็นเครื่องที่เป็นแบบฮาร์เลย์แล้ว ที่ไม่ใช่ body ที่เป็นแบบเครื่องเล็กครับ
อืม
แต่ผมเอามาทำอยู่ในเครื่องเล็กครับ
พี่ขอให้น้องพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าได้ ไอรางวัลไหนมันมาบ้างจากงาน Hot Rod
ก็มีทั้งหมด 7 รางวัลครับ มีรางวัลใหญ่ก็เป็นรางวัล The Best of Show ครับ แล้วก็ของ Good Sun ครับ เป็นของ 2% แล้วก็ของสเปนครับ อุนไอสเปน แล้วก็เป็นของอินโดนีเซีย 2 รางวัลครับ แล้วก็เป็นงานของจอย
ช่างสี
ที่ญี่ปุ่นครับ อีก 1 รางวัล แล้วก็เป็นงานของช่างสี อันนี้ไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหน
มันมีคอมเมนต์อะไรที่เราฟังแล้วเราเอามา เพื่อพัฒนาตัวเองในครั้งต่อต่อไปบ้าง
คือคอมเมนต์จากกรรมการมาเขาก็ไม่ได้คอมเมนต์แบบว่าให้เราปรับเปลี่ยนอะไร คือเขาก็ชมว่าเออรถเราแม่ง เจ๋งนะ แบบรถเรามัน 60 อ่ะครับ
ความชอบของเขาที่เขาพูดถึงรถคันนี้เขาพูดว่าเขาชอบตรงไหนบ้าง
เขาชอบสีเขาแบบว่าเขาชอบสีเขาชอบ สไตล์ยุค60เขาชอบ detail มัน balance กันประมาณเนี้ยค่ะ
สำหรับวัยรุ่นที่เห็นปื้มอย่างเงี้ย ทำผลงานเอาจริงๆคือเต็มคันชิ้นแรกไหม
ใช่ครับ
แล้วได้ Best of Show ไปแล้วอย่างเงี้ยเขาควรจะต้องหาข้อมูลหาความรู้ ในส่วนไหนบ้าง ที่จะทำรถ custom ออกมาคันหนึงแล้วแบบ ให้เข้ามาร่วมแข่งได้แบบนี้ ผมถามปื้มก่อน
ก็ ต้องดูตัวเองด้วยว่าตัวเองชอบรถสไตล์ไหน ชอบรถในเครื่องยนต์แบบไหนครับ การประกวดผมว่าเราใส่ไอเดียของเราไปว่าเราชอบแบบเนี้ย เราอยากทำแบบเนี้ยครับ แล้วก็ลองไปเผชิญกับเวทีของกรรมการต่างประเทศดูครับ
แล้วพวกความรู้อะพวกสารตั้งต้น เราควรต้องศึกษาจากใครที่ไหนอะไรยังไงไหม
สื่อโซเชียลครับ แล้วก็พวกสอบถามรุ่นพี่ที่แบบเคยเล่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ทีนี้ สมมุติว่า ถ้าจะติดตามผลงานของทั้งสองท่าน สามารถติดตามได้
ของผมติดตามผลงานได้ที่
ทางไหนบ้าง
Facebook ณัฐพงษ์เปิดปัญญาครับ หรือว่า Instagram Letterboy Cycle ครับ
ของหนู
ของหนูก็ Instagram Taxamel ค่ะ TAXMLP ค่ะ แล้วก็ชื่อรถก็ ชื่อรถ The Alien ก็ มาจากชื่อเพจวาดรูปหนูค่ะ
จากนี้ไปรับทำเองแล้วนะ
สมมุติว่าลูกค้าจะเข้ามาทำอะไรเงี้ยว่าคุยกันก่อนว่า ชอบแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งถ้า
ลองมาคุยกัน
จะให้ในส่วนของปื้มและตาลทำจากนี้เป็นต้นไปก็ติดต่อมานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องสองท่านมากครับ สวัสดีครับ
ครับ
อ๋อ
ครับอันนี้เป็นเจ้าของรถครับ เป็นฮัตเตอร์เมลครับ ส่วน builder ผมเป็นคนสร้างครับ เป็น Letter Boy Cycle ครับ ส่วนเบาะอันนี้เป็นยาซี custom ครับ แล้วส่วน เห็น เป็นโมรอสครับ แล้วก็คนเขียนป้ายเป็น user แล้วก็ Special Tank เป็นโอคูไซเคิลเป็นคนที่ทำแดดคอทอยผม แล้วก็ซีเคียดดิวครับ แล้วก็เอกไซน้อย เป็นโรงชูครับ แล้วก็ยอดสไนเปอร์ทำแฮงครับ แล้วก็ My Family ครับ